ฮัลโหลสวัสดีคะ่ะสวัสดีมิตรรักนักช็อปนักแชร์ทั้งหลายวันนี้แย้มมีแอป,ปดีๆมาบอกต่อที่ยิ่งช็อปยิ่งแชร์ก็ยิ่งได้นั่นก็คือแอปยูพิกยิ่งช็อปก็ได้เงินยิ่งแชร์ก็ได้เปอร์เซ็นต์เห <He en S 2> ็นไหมช็อปแชร์ที่อื่นธรรมดาไปเลยจ้ายูพิกเนี่ยนอกจากจะได้สินค้าดีราคาดีแล้วยังได้เงินคืนด้วยว้ช็อปจัดประหยัดจ่ายขนาดนี้มิตรรักนักช็อปจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องรีบเปดาวน์โหลดกันเลย ในแอปเนี่ยก็จะมีสินค้ามากมายหลายประเภทรวมไปถึงสินค้าแบรนด์ดังชั้นนาขึ้นห้างที่พวกเรารู้จักกันเลยแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆดีลเด็ดๆในแต่ละวันให้พวกเราได้จับจ่ายใช้สอยกันอย่างสนุกสนานแต่เราจะได้อะไรมากกว่านั้นถ้าเราเป็น You Picker การเป็นยูพิเกอร์เนี่ยนะเราจะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าคนธรรมดาทั่วไปจะ้ะไม่ว่าจะเป็นสินค้าราคาพิเศษหรือว่าได้แคชแบ็กเงินคืนแต่ท่านั้นไม่พอนะจ๊ะถ้าสมมุติว่าเราแชร์ลิงก์สินค้าที่เราซื้อลงไปในช่องทางโซเชียลมีเดียของเราแล้วแล้วมีเพื่อนของเรามากดซื้อสินค้าจากลิงก์ของเราเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยโอ้มกนนอนเฉยก็ได้เงินรนนอยากเป็นยูทิเกอร์กันแล้วนะ ใะคะให้ไปดาวน์โหลดแอป u p i c กก่อนเลยหลังจากนั้นลงทะเบียนง่ายมากด้วย l i ล e Facebook หรือเบอร์มือถือของเราแล้วเราก็ซื้อสินค้า YouPick Choice จากแอปซึ่งเราจะได้สินค้า YouPick Choice ในราคาพิเศษด้วยแล้วหลังจากนั้น oh. เราก็จะได้อัปเกรดตัวเองเป็น YouPick ก์ทันทีตื่นเต้นเหรอคะเหนื่อยเล่นใหญ่เกิน เมื่อลงทะเบียนเป็นสมาชิกยูพิกเกอร์แล้วช็อปกับยูพิกก็รับเงินคืนได้เลยมันคุ้มตรงนี้แหละแกไม่ต้องเสียค่ารถค่าน้ํามันแค่สั่งของออนไลน์นอนรอสบายๆอยู่ที่บ้านของมาส่งปุ๊บแล้วก็ยังได้รับเงินคืนอีกเพิ่มรายได้เมื่อลงทะเบียนเป็นสมาชิกยูพิกเกอร์แล้วเราแชร์สินค้าลงไปในช่องทางโซเชียลมีเดียของเราแล้วเพื่อนของเราเนี่ยมากดซื้อสินค้าจากลิ์ของเราเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากยูพิก โอ,โ,โอ้โหเนี่ยยิ่งแชร์มากเท่าไหร่ยิ่งเพิ่มโอกาสในการทำรายได้มากขึ้นเท่านั้นแล้วก็ยังทำได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยจ้๊ ไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องไปเช่าโกาดังใหญ่โตเพื่อสต็อกของเลยนะจ๊ะแล้วก็ไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องการส่งของด้วยเพราะว่าพี U ่ยูพิเขาจัดการให้หมดจ้าเรามีหน้าที่แชร์แชร์แชร์อย่างเดียวสร้างรายได้ง่ายๆด้วยปลายนิ้วย้ำอีกครั้งว่ามันง่ายจริงๆแค่แชร์สินค้าผ่านโซเชียลมีเดียของเราเท่านี้ก็เพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้แล้ว แอปดึงดูดแอปดีแอปมีคุณประโยชน์ล้อใจมากขนาดนี้ไว้ใจเลยปะไว้ใจได้อยู่แล้วจียาเพราะว่าแย่เนี่ยลองมาแล้วแล้วก็รวยแล้วด้วย <laughs> ดีขนาดนี้แย่เลยอยากจะชวนทุกคนมาเป็นยูพิกเกอร์กันจะได้ช้อปสนุกแชร์สบายแถมยังมีรายได้เพิ่มด้วย <Wow. S 1> yeah.